โรคออฟฟิศซินโดรมคืออะไร เป็นกลุ่มที่เกิดขึ้นกับคนที่ทำงานในออฟฟิศ เนื่องจากลักษณะงานที่ต้องนั่งหน้าคอมพิวเตอร์หรือทำงานอย่างใดอย่างหนึ่ง ด้วยท่าทางซ้ำๆต่อเนื่องเป็นเวลานาน จนอาจส่งผลให้เกิดโรคและอาการผิดปกติในระบบต่างๆของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นระบบกระดูกและกล้ามเนื้อ ระบบการย่อยอาหารและการดูดซึม ระบบหัวใจและหลอดเลือด ระบบสมอง และการมองเห็น สาเหตุของโรคออฟฟิศซินโดรม เกิดจากการนั่งทำงานในอิริยาบถเดิมนานๆ และไม่มีการยืด ขยับปรับเปลี่ยนท่าทาง เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อ จ้องหน้าคอมพิวเตอร์นานเกินไป การเพ่งใช้สายตามากๆ บวกกับรังสีจากจอภาพ ทำให้เกิดอาการ ปวดหัวปวดตาได้ สภาพแวดล้อมในการทำงานไม่เหมาะสม เช่น ออฟฟิศแออัด อากาศไม่ถ่ายเท โต๊ะเก้าอี้ไม่เหมาะกับสรีระ อุปกรณ์ในออฟฟิศเต็มไปด้วยฝุ่น อาการของโรคออฟฟิศซินโดรม ปวดศีรษะ มึนหัว ปวดหัว เกิดจากการลุกลามของอาการปวดคอ บ่า ไหล่ ที่ทำให้กล้ามเนื้อตึง จนไม่สามารถไหลไปเลี้ยงส่วนหัวได้ตามปกติ สาเหตุอาการ ปวดตาสายตาเบลอ ตาพร่า ได้แก่ การจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานจนเกินไป ทำให้ใช้สายตาหนักมากขึ้น ปวดข้อมือนิ้วล็อก อาการปวดข้อมือนิ้วล็อก เกิดจากจับเมาส์เป็นเวลานาน ในการนั่งทำงานหน้าคอมพิวเตอร์ หรือพิมพ์เอกสารต่อเนื่องเป็นเวลานาน ภาวะแทรกซ้อนของโรคออฟฟิศซินโดรม โรคเอ็นข้อมืออักเสบ กดทับเส้นประสาท เอ็นข้อมืออักเสบ กดทับเส้นประสาท มักมีอาการเริ่มต้นคือชามือ โดยเฉพาะนิ้วหัวแม่มือ นิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วนาง ซึ่งมักเกิดบ่อยขึ้นในผู้หญิงวัยทำงาน โดยอาการชาจะค่อยๆเป็นบ่อยขึ้นเรื่อยๆ โดยส่วนมากจะเกิดขึ้นตอนกลางคืนมากกว่าตอนกลางวัน โรคนิ้วล็อก นิ้วล็อกเป็นอาการที่เกิดจากการอักเสบของปลอกเอ็นนิ้วมือ ทำให้มีการหนาขึ้น ส่งผลให้ไม่สามารถ ยืดหรือหดนิ้วได้ตามปกติ การรักษาของโรคออฟฟิศซินโดรม การรักษาโรคออฟฟิศซินโดรมด้วยยา ใช้ในผู้ป่วยของโรคออฟฟิศซินโดรมที่มีอาการรุนแรง ต้องใช้ยาในการบรรเทาอาการปวด เช่น ยาคลายกล้ามเนื้อ และเส้นเอ็น ต้องทานยาที่ผ่านการพิจารณาของแพทย์เสมอ การปรับสภาพแวดล้อมในที่ทำงาน ควรปรับสภาพแวดล้อมในการทำงานให้เหมาะสมกับการทำงาน เช่น ใช้โต๊ะ และเก้าอี้ที่รับกับสรีระของร่างกาย การปรับอิริยาบถให้ถูกต้องเหมาะสมในการนั่งทำงาน ควรนั่งในอิริยาบถที่ถูกต้อง เช่น นั่งหลังตรง ไม่นั่งหลังค่อม เอนหลัง ไหล่ห่อ นั่งไขว่ห้าง เพราะจะทำให้เกิดอาการปวดหลัง เลือดไหลเวียนไม่ดี ชาตามตัว การออกกำลังกาย การออกกำลังกายเป็นประจำ ช่วยแก้ปัญหาการเป็นออฟฟิศซินโดรม เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นให้กล้ามเนื้อ ลดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อ ผ่อนคลายความเครียด ป้องกันออฟฟิศซินโดรมได้เป็นอย่างดี แนวทางการป้องกัน เริ่มจัดโต๊ะทำงานให้เป็นระเบียบ ไม่ควรใช้มือถือตลอดเวลา หรือเป็นระยะเวลานานๆ เพราะอาจทำให้เสียสายตาและสมาธิได้ ควรฝึกอิริยาบถในการนั่งทำงานให้เหมาะสม เช่น เมื่อนั่งหลังค่อม ต้องปรับท่านั่งใหม่ หรือเปลี่ยนอิริยาบถ ลุกออกไปเดินยืดเส้นยืดสายทุกๆครึ่งชั่วโมง อีกทั้งควรหัดออกกำลังกาย คลายเส้น จะช่วยให้กล้ามเนื้อไม่ตึงจนเกินไป